กราบสวัสดีน้าๆนักตกปลาและเพื่อนๆที่มีใจรักในการตกปลาทุกท่านนะครับผม ก็พบกับผมอีกแล้วครับน้าไทย Cangthai fishing นะครับผมวันนี้ก็เป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันนะครับ ก็วันอาทิตย์ วันนี้เตรียมตัวสายหน่อยนึงนะครับผมเพราะ เมื่อเช้าติดภารกิจนิดหน่อยครับผม ก็มานั่งหลิวแถวแถวหมายใกล้บ้านครับแถวคลองหนองแพ่งนะครับผม หมายนี้ก็เพิ่งจะเข้ามาครั้งแรกนะครับสภาพหมายเดินเข้ามาทางปลอดภัยก็เตรียมอุปกรณ์อะไรเรียบร้อยแล้วก็ เวลาน้อยนะครับวันนี้มีเวลาแค่ครึ่งวัน หมายนี้ก็ขออนุญาตเจ้าของนาเขานะครับ เข้ามาตก ไม่เคยมานะครับเนี่ยครั้งแรก ก็มาลองดูว่าเราจะมีตัวไหมวันนี้ก็จะตกในระยะ 3.9 นะครับผม ตกแบบไม่ตาย2ตะขอนะฮะไม่ตายตะกั่ววิ่ง2ตะขอ ก็เมื่อกี้ได้ลองปล่อยเหยื่อไปแล้ว เดี๋ยวเราไป เริ่มตกปลากันเลยครับผม เซฟตี้ก่อนนะ ไปครับ หมอเข้า เดือด ก็เนี่ยฮะจับจีบนะครับผม นี่ สองตะขอไปเลยพร้อมแล้วลุยกันเลย เหยียนปลาหมอ ถ้าเป็นปลาหมอนี่ผมจะเกี่ยวไส้เดือนนะฮะเดี๋ยวจะเปลี่ยนนะเนี่ยหมอเยอะเลย ครับหมอให้ดี นี่ครับ ตัวประกันปลาหมอใหญ่ ไม่รู้ว่า ผมเอาที่ปลดมาหรือเปล่า ปลาหมอจะกินลึกฮะ ไปแล้วไปต่อปลาเข้าแล้ว ใหญ่ครับหมอใหญ่ ดูไซส์ครับผมโอ้โหใหญ่มากจริง หมายเด็ดเลยครับผมหมายนี้ ใครนาๆที่ชื่นชอบปลาหมอก็ นี่แหละฮะหมายเด็ดเลย จระเข้มาครับ โอ้โหน้ำไฟท่วมมันเลย เดี๋ยวต้องไปไล่ก่อนครับผม ทางด้านนู้นครับนู่นฮะ จระเข้ครับ เดี๋ยวขอไปไล่มัน ไม่งั้นมาหายแตกแน่นอน จมไป นี่ครับ ตั้งใจมาตกปลาหมอฮะ ก็โอเคไซส์ ใช้ได้ใช้ได้ ดูครับ อันนี้เป็นลูกปลานิลฮะ ปลานิลหน่อยปลานิลหน่อย นี่เนี่ย เดินเดิน วิ่งวิ่งหมอครับปลาหมอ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 มาอีกแล้วครับโอ้โหดูตัวฮะปลาหมอใหญ่ ขาทูเลยครับนี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะ หมอทูครับ มาสองครับ นี่ครับ หวังว่าเก็บปลาเล็กหมดปลาใหญ่จะเข้านะฮะ เดี๋ยวเราขยับไปข้างในฮะไปดูตะเพียนข้างในตรงนี้ปลาหมอล้วนเลยฮะ ก็ ย้ายเข้ามาด้านในนะครับ หลบเข้ามาด้านใน ลุ้นกันครับหมายนี้จะเป็นยังไง ฉลาดตัวเบลอเลย
เนี่ยไม่รู้จะเอายังไงกับมัน ขึ้นดีที่หายตลาด บางวันก็ขึ้นโอ้โหใกล้ๆเราเนี่ยขึ้นตรงทุ่นก็มี
เดี๋ยวผมลองโยนเอาไส้เดือนลงอยู่ ดูจะกินบ้าง
ต้องทุ่นลอย ไอ้เดือน ถ้า กองดินนั้นไม่ค่อยเห็น
เห็นไหม ปลามันตอดอยู่นะนั่นนะ ตะเพียนนั่น
มี
ตะเพียนมันตอดอยู่นะตอดกิน
นี่วันนั้นหลุดตรงนั้น
รากหญ้า
เห็นท้องเห็นคางขาวเลยนะ โอ้ไม่ต่ำกว่า3 โล
อะไร
สวายอ่ะ
ที่ไหน
เนี่ย
อ๋อ
น่ะหลุดตรงนั้นนะ
เขาเอาอะไรขึงไว้นะ
เขาก็เลิกนั่นไปเขาเลิกยาไป
ปลาขึ้นอยู่กลางคลอง เอา45เหรอ ลอง54ลงดีวะ ฮะ ผมมี54อยู่คันลองดูไม่ลองไม่รู้ มันเดินตามใช่ไหมมันไม่เลี้ยวเข้ามา
โดดเลยตา โดดเลย ยีสก ใช้ครึ่งโลมั้ง มาแล้วครับตัวแรก ยีสกแว้น ยีสกแว้น โอ้ลูกปลามันเยอะตา ลูกปลามันเยอะ เนี่ยผมมาสวิงตักเนี่ยลูกปลาเต็มเลย
ลูกปลาเยอะชายจะเลย
ถึงว่ามันไม่กินเลยเนี่ย
ต้องบอกแล้วต้องให้คันยาวไกล เอาคัน45ลงไปนู่น
ก็ได้
เหมือนตัว
ใช้เท่าเดิม
โอ้ใช่
รุ่นเดิมเลย
แต่ตัวใหญ่หายหมดไม่ไหน
เต็มปากบนเลย เนี่ยครับผมยี่สกแหวน นี่นะ ไปฝั่งนู้นเลย เรียบร้อยสิครับ กินอาการอย่างนี้ เอาตะเพียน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 แต้มแรกมาเลยฮะ เพียนเริ่มเข้าครับผมนี่ฮะตะเพียนครับผม เต็มปากบนเลยนะฮะนี่ฮะ เด้งขึ้นมา แหมกินนิ่มยังเลย นวลจันทร์วะเนี่ย นวลจันทร์ป่ะ น่าจะนวลจันทร์ตัวนี้ มาตัวนี้ มาอีกแต้มนะครับผม นวลจันทร์จริงๆด้วย เข้าปากนางเลยไง เนี่ย นวลจันทร์ ไปปล่อยมันจมไปเลยจมไปเลย จมไปเลย ปืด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  อยู่ครับ นี่ ตัวสวยเลยตา <laughs> ฉลาดฉลาด นี่ฮะ ตกระยะไกลนะครับ 5.4 ฮะตกปลาฉลาดครับนี่ครับ เต็มเต็ม ปล่อยคืนเลยฮะ โอ้โหแล้วจะเอาออกไงทีเนี้ย โอ้โหยันคอตา มาดิ เอากับเขาเด้ ไส้เดือนมันคาวอยู่แล้วยังไงก็กิน ยกขึ้นยกลงครับไปอีกแล้วครับจมไปแล้ว อยู่ครับ ไปอีกตัวครับ ตกฉลาดแล้วตา <laughs> ตกปลาฉลาดแล้ว เนี่ย ป้อฉลอดขยง แจ๋ว ฮะ อมเต็มปากเลยใช่ไหม โอ้ต้องได้ผสมเหยื่อใหม่แล้วมั้งตา เหยื่อหมดแล้ว ผสมอีกสักทีก่อน หมดเหยื่อแหละถึงจะกลับไม่ได้กินข้าวเช้าด้วยนะเนี่ย ไม่ได้กินข้าวเช้านะ อัดกาแฟไป2 กระป๋อง เอ้ายังอีกเลย ไม่ได้ถ่ายครับเมื่อกี้นี่ครับ ฉลาด เมื่อกี้น้องชายโทรมา ปลากินพอดี ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ตกตั้งแต่เช้านะครับประมาณ9 โมงฮะ9 โมงถึงบ่าย 2นะครับผม ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็มีเวลานิดหน่อยครับต้องกลับไปทำธุระครับผม ก่อนจากกันก็ ขอความโชคดีมีสุขจงมีแด่ทุกท่านที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม ก็เดี๋ยวไปสรุปปลานะครับ ก็กระชังจำหน่อย ก็เนี่ยนะครับผม ปลารวมนะครับ เราไม่เหงาหน้านะครับผม ก็พอได้ครับ เดี๋ยวไปเทให้ดูที่บ้านอีกทีนะ ก็ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดปุ่ม Subscribe นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆจากเรานะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมน้าไทย Cangthai fishing สวัสดีครับ